สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับ อุ๊ย ยังไม่มีชื่อรายการ แต่ที่รู้ๆอยากทำคลิปค่ะ เห็นจากไฮไลท์ไปแล้วเรียบร้อยก็คือน้องกล่องส้มใบแรกในชีวิตนี้ ภาคภูมิใจมากถึงมากที่สุดนะคะ เก็บหอมรอมริบขายของเก่าและของใหม่ใดๆที่มีในบ้านจนได้ใบนี้มา เฮ้ย แพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อมาเลย แพงมากๆ ใช้เวลาคิดว่าจะซื้อใบนี้เป็นระยะเวลา หก เดือนเต็ม ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบค่ะ ขอรับประกันนะคะ และหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าใบนี้คือใบอะไร แล้วซื้อมาทำไม น้องคืออะไร น้องคือแบบไหนรุ่นไหน สเปคไหนอะไรยังไง เริ่มเลย <sighs> แค่ได้ยินเสียงฉันก็ฟินแล้วอะ เนี่ย เสียงกระดาษ โอ้ย ไม่รู้จะเป็นเหมือนกันไหม กรีดไม่มีเสียง ฉันแชเดเด และนี่นะคะก็คือ Birkin ไซส์ยี่สิบห้านะคะ สี black นะคะ Bucket Gold ค่ะ เป็นไง หนังโทโก กลิ่นหอมสะใจค่ะ ฟิน แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าฉันใช้เวลาคิด หก เดือนขอย้ำอีกรอบ คือมันเป็นอะไรที่แพงมาก แพงสุดๆ ถ้าซื้ออันเนี้ยเทียบเท่าได้ของใช้ภายในบ้านอะประมาณ หนึ่งหลัง แบบเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น ทีวี ดูดฝุ่น เครื่องทำผม นู่นนี่นั่น คือคือเยอะมากนะ แต่ก็รู้สึกว่ารางวัลชีวิตละกัน อุปกรณ์ที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นถุงผ้า มีกล่องนะคะ มีการ์ด มีอะไร มีถุงฝนต่างๆ มีแม่กุญแจ มีอะไรทุกอย่าง อ๋อ ส่วนอันเนี้ย แนนอะซื้อกับร้านนี้แปะให้นะคะ พี่แคทน่ารักมาก เป็นเจ้าของร้าน คือให้ราคาดี แล้วก็แนะนำได้ดีมากๆ ที่สำคัญแถมมาให้หนูแนนนะคะ ตลกตอเหรมาก เดี๋ยวประกอบชิ้นก่อน น้องต้องมาแขวนอยู่ตรงนี้ มีกระเป๋าเนี่ยไม่ได้ต้องมี prop ด้วย เออ อะ เดี๋ยวมาแกะกัน โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวกระเป๋าว่าแนนซื้อมาทำไมราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแนนขอเล่าถึงประวัติก่อนนะคะ คุณ
Thierry Hermès.
ชื่อนี้ค่ะ เพราะเป็นชื่อฝรั่งเศสออกเสียงไม่ได้นะจริงๆ แล้วแนนก็จะขอเรียกสั้นๆว่าคุณแอร์เมสนั่นเองนะคะ คุณแอร์เมสอะคือก่อนหน้านี้ทางบ้านเขาอะเขาก็จะทำเกี่ยวกับเครื่องม้า แบบอานม้าเอยจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนู่นนี่นั่นโน่นย้ายถิ่นฐานมาบ้างอะไรบ้าง แล้วจนประจวบวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ทำอานม้าขายอยู่ แล้วเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย แล้วทำไมฉันไม่ทำอานม้าที่มีสามารถใส่กระเป๋าที่ matching คู่กับอานนี้ได้ เออ คิดไปคิดมาเขาก็ออกแบบออกแบบนู่นนี่นั่นโน่นทำเป็นกระเป๋ามาหลากหลายแบบมากเลย แต่จนสุดท้ายเนี่ยมีเจ้าหญิงนะคะเคลลี่นะคะ แปะรูปให้เจ้าหญิงคนนี้เลยนะคะ ได้ไปถือกระเป๋ารุ่นหนึ่งของ Hermes แล้วคือท่านเจ้าหญิงเนี่ยนะคะ เขาก็แบบท้องอยู่ไง แต่ไม่อยากให้คนเห็นไง ว่าแบบตัวเองท้อง ก็เลยเอากระเป๋าใบนั้นมาถือปิดท้องตัวเองไว้ แล้วรูปนั้นน่ะได้เป็นไวรัล คนก็คือแบบตัดจากหน้าหนังสือพิมพ์เลย หน้านิตยสารต่างๆที่ไปลงไว้ มาถามเลย ถามคุณแอร์เมสว่าโทษนะรุ่นเนี้ยรุ่นคุณเจ้าหญิงเคลลี่ถืออะคือยังไงมีขายไหมมีสีอะไรบ้าง อยากได้บ้างนู่นนี่นั่น คุณแอร์เมสก็เลยปิ๊งไอเดีย เพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีชื่อรุ่น รู้และต้องชื่ออะไร ชื่อกระเป๋ารุ่นนั้นนะคะ ก็กลายเป็นว่ารุ่นเคลลี่นะคะ คือรุ่นนี้จ้ะแปะรูปไปให้ ยังไม่ได้ซื้อซื้อรุ่นนี้มาก่อน แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวไง ต้องเล่าให้ฟัง และรุ่นนี้เคลลี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบ must have ที่ควรจะมีเหมือนกันนะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นที่โด่งดังนะคะ ทางคุณแอร์เมสเนี่ยก็ผลิตกระเป๋าออกมาอีกมากมาย หลากหลายไซส์ หลากหลายสไตล์ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Hermes โดยตรงค่ะ นั่นจบไปแล้วในเรื่องของเคลลี่ แต่รุ่น Birkin ที่น้องแนนซื้อมานะคะ เขาก็มีประวัติความเป็นมาความแบบได้ชื่อนี้มาได้อย่างไรนะคะ คือวันนั้นเนี่ยมีดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณเจนเบอร์กินเนี่ยเขาไปนั่งเครื่องบิน เขาบังเอิญไปนั่งข้างกันเนาะบนเครื่องบินกับ ซี อี โอ ของ Hermes ชื่อคุณชองหลุยดูมานะคะ เขาก็นั่งปุ๊บแล้วเขาบอกอุ๊ยกระเป๋าเธอเป็นอะไร ทำไมกระเป๋าเธอพัง คุณเจนเบอร์กินก็เลยบอกเนี่ยสองวันก่อนน่ะ แฟนฉันขับรถชนกระเป๋าฉันเละเสียหายเลยเนี่ยกระเป๋าก็เลยเป็นแบบนี้ คุณชองหลุยเนี่ยก็นึกขึ้นได้เดี๋ยวฉันช่วยออกแบบให้แบบปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันควันเลย หยิบถุงนะคะ ที่จะไว้อาเจียนบนเครื่องบินเนี่ยขึ้นมา แล้วก็วาดดีไซน์ทันทีเลย นั่นคือ draft แรกเลยที่เกิดขึ้นกับดีไซน์เบอร์กินนั่นเองค่ะ แล้วด้วยความที่ดีไซน์กระเป๋าใบนี้คือมันเลิศมากอ่ะ คุณชองหลุยเนี่ยก็เลยให้เกียรติเนาะกับคนที่ทำปิ๊งให้เขาปิ๊งไอเดียได้อ่ะ ก็เลยเอาชื่อคุณเจนเบอร์กินเนี่ยมาตั้งเป็นรุ่นนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นรุ่นเบอร์กินในปัจจุบันนี้นี่เองค่ะ และนั่นคือประวัติความเป็นมาของ Hermes นะคะ แล้วก็รุ่นกระเป๋าที่แบบต้องมีละกัน พูดถึงเรื่องของคนอื่นเยอะแล้ว มาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องที่อยู่ตรงหน้าเรา แนนซื้อมานะคะคือ Birkin นะคะไซส์ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ สี Black Bucket Glow นั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแนนซื้อมาในมือสองนะคะ ไม่ได้ในช็อปด้วย ซื้อในช็อปไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเวลาจะไปซื้อของ Hermes นะคะ คือเข้าไปซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่จะซื้อกระเป๋ารุ่นแบบรุ่นตัวท็อปรุ่นท็อปฮิตเลยอะจริงๆต้องมีการสะสมแต้มก่อน เขาจะได้มั่นใจเขาได้ชัวร์ว่าอ๋อเธอคือแฟนพันธุ์แท้ฉัน เธอมาซื้อของของฉันบ่อยแล้ว งั้นฉันจะให้เธอซื้อกระเป๋า เพราะว่าจริงๆทาง Hermes อะไม่ได้มีขายแค่กระเป๋า ไม่ได้มีขายแค่เสื้อผ้า ไม่ได้มีขายแค่รองเท้า แต่จริงๆ Hermes มีขายทั้งเมคอัพด้วย accessory ของใช้ภายในบ้านทุกอย่างมีหมดจานชามช้อนส้อมนะ โต๊ะกินข้าวโซฟาโคมไฟคือมีหมดเลย และถ้าเกิดเราเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาจริงๆอ่ะเราก็จะซื้อของเขาทั้งหมดนึกออกไหมเขาเลยให้เราอ่ะได้ซื้อกระเป๋าได้ด้วยอ่ะอันนั้นก็เป็นใน step ถัดไปถ้าเกิดเราจะซื้อในช็อปและถามว่าใบนี้ในช็อปอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าในช็อปอ่ะอยู่ที่ สามถึงสี่ แสนนะคะแล้วแต่ rate ค่าเงินนะแต่แนนซื้อใบนี้มา มือสองแล้วด้วยนะ ปีเก่าแล้วด้วยนะแต่สภาพยังเลิศอยู่นะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ ปาดน้ำตาหนึ่งทีแต่ว่า มันมันแบบของขวัญอายุสามสิบของขวัญวาเลนไทน์ให้ตัวเองของขวัญวันสงกรานต์ของขวัญวันคริสต์มาสของขวัญเอาไงบ้างของขวัญทั้งปีให้ตัวเองละกันเนาะสัญญาใจว่าจะไม่ซื้อใบอื่นแล้วสัญญาใจว่าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็มีการขายใบเก่าออกไปเยอะมากนะถ้าเกิดใครอยากทราบว่านันมีกระเป๋าใบไหนในตัวเองบ้างนะคะก็คือคลิปนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เหลือไม่ถึงครึ่งนะคะเพราะขายทิ้งไปหมดแล้ว แลกมากับใบนี้นั่นเองอ่ะและอย่างแบรนด์ Hermes นะคะเวลาเขาดูว่าผลิตปีไหนยังไงเนี่ยคือเขาก็จะมีแบบลงไว้ให้ในตัวกระเป๋าเป็นสัญลักษณ์เนาะของ Hermes เนี่ยเขาจะไล่ปีเป็นแบบนี้ ตัวอักษรนะคะใบที่แนนซื้อมาเนี่ยคือสแตมป์ A นะคะคือเทียบแล้วก็จะอยู่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วความเป็น Hermes นะคะก็จะแบบอินดี้หน่อยก็จะแบบตามใจฉันหน่อยปีก่อนใบสแตมป์ A เนี่ยเขาก็จะสแตมป์กันอยู่ตรงสาย belt ตรงนี้นะคะด้านในนี่ตรงนี้เขาจะสแตมป์ตรงนี้ว่ารุ่นไหนอะไรยังไงเนาะปีอะไรอยู่ตรงนี้แต่ว่าพอเป็นตั้งแต่สแตมป์ A อ่ะเขาก็จะก็จะแต้มอยู่ข้างในตัวกระเป๋านะคะเป็นตัว A นะจ๊ะแล้วความเป็น Birkin อ่ะเขามีแยกเป็นสองหนังนะคะก็คือเป็นหนังโทโกกับหนังยิปซัมนั่นเองแล้วก็อาจจะมีรุ่น limited ขึ้นไปก็คือจะเป็นหนังคล็อกหนังมาลายันหนังนู่นหนังนี้หนังอีกเยอะเลยที่จะมาในรูปแบบของ Birkin นะแต่ถ้าเรียกว่า basic ง่ายๆจะมีทั้งหมดสองหนังให้เลือกนะคะก็คือโทโกกับยิปซัมนั่นเองค่ะใบที่แนนเลือกมานะคะก็คือเป็นหนังโทโกนั่นเองค่ะผลิตมาจากหนังลูกวัวเพศเมียตัวหนังโทโกนะคะของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเบานะคะเบาแล้วก็ เป็นเหมือนแบบนุ่มๆนิ่มๆนิดนึงนะคะ ยืดหยุ่นตามแบบตามการใช้งานอะเออลักษณะเด่นของหนังโทโกนะคะ ก็คือนางจะเป็นริ้วๆลงมาเนาะก็เป็น signature ของตัวหนังนางไปเลยว่าเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ลายเส้นตรงหนังของยิปซัมเนี่ยเดี๋ยวนะแปะรูปให้เขาจะเป็นขีดๆแบบนั้น อันนั้นน่าจะเป็นรอยยากกว่า ส่วนใบนี้ถามว่าเป็นรอยง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าหนังที่มีลายแบบนี้ก็เป็นรอยยากเหมือนกัน แต่อันนู้นอะจะยากกว่าอีกอะแล้วจริงๆแล้วตัว Birkin เนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ที่ต่างกันออกไป เย็บหนังนอกหนังในตะเข็บนู่นตะเข็บนี้ส่วนตัวเนี้ยเรียกว่าเย็บตะเข็บในนะคะ เรามาพูดถึงในเรื่องของการเก็งกำไรกันบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ถ้าเป็นราคามือหนึ่งสีดำอะไหล่ทองแบบนี้นะคะ สเปคยี่สิบห้าขายกันในท้องตลาดที่ไม่ได้ซื้อจากในช็อปนะ ที่เขาเอามาขายกันแล้วราคามันขึ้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 นเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยนะ อยู่ที่ราคา แปดแสน up ค่ะ นั่นคือ new เลย ซื้อไม่ไหวพูดจริง รถหนึ่งคัน ฉันพูดตรงๆ ซื้อไม่ได้ทำใจไม่ลง แล้วนั่นคือเคยซื้อของมือหนึ่ง แล้วเดินออกจากช็อปปุ๊บ มันกลายเป็นมือสองเลยทันที เรารู้สึกแบบ อุ้ยเศร้าอ่ะ แล้วราคามือสองอ่ะมันตกลงไปเยอะมาก ถามว่าตกไปขนาดไหนก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แล้วแนนซื้อมามือสองอ่ะ แนนสามารถเอาไปเก็งกำไรต่อ คือปีหน้าราคามันก็ขึ้นคือราคา Hermes ขึ้นทุกปี แล้วฉันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อันเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในสมบัติที่ฉันเก็บไว้เพื่อให้ราคาขึ้น เหมือนที่แนนเคยบอกไปว่ามันจะมีชาแนลรุ่นหนึ่งของแนนก็คือคลาสสิกเก้าแนนซื้อมาตอนนั้นคือแสนสี่ปัจจุบันเนี้ยคือสามแสนแล้ว คือขึ้นมาเท่าตัว มันก็เป็นความแบบภาคภูมิใจเล็กๆอะที่แบบฉันเล่นหุ้นไม่เป็น ฉันเก็งกำไรอย่างอื่นไม่ได้ แต่ฉันเออฉันชื่นชอบในเรื่องของกระเป๋า accessory ฉันก็ซื้ออันนี้มาเก็งกำไรของฉันละกันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอะแก แล้วจริงๆเนี่ยตัว Birkin น่ะมีหลายไซส์มากนะคะ ก็จะมีใบจิ๋วใบกลางใบนู่นใบนี่นะแต่แนนน่ะชอบไซส์ยี่สิบห้าที่สุด เพราะแนนรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ถืออย่างเงี้ยได้ ถือเฉยๆได้ เข้าแขนได้ เดินตะแหล่ตะแหล่ได้อะไรได้ ออกงานได้ กลางวันได้ กลางคืนได้ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่โอเคมากๆ คือส่วนตัวเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กด้วย คือแนนอะเคยไปลองถือเบอร์สามสิบมาแล้ว ไซส์สามสิบนะคะ ใหญ่กว่านี้ขึ้นมานิดนึง แต่แบบแนนรู้สึกว่ามัน มันอ้วนอะ และเราตัวเราก็ใหญ่ๆ พอเราใช้กระเป๋าใหญ่ๆเข้าไปมันก็ยิ่งดูใหญ่ๆอะเออ มันเถอะทะอะไรเงี้ยแนนก็รู้สึกว่าเอ้ยไซส์ยี่สิบห้ามันตอบโจทย์ แต่ถามว่าราคาใบไหนสูงกว่ากันยิ่งเล็กยิ่งแพงค่ะอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ คืออะไหล่ทองเนี่ยก็จะราคาสูงกว่าอะไหล่เงิน เพราะว่าเป็นที่นิยมมากกว่า แกเข้าใจป้าว่าแบบ margin คนต้องการมันเยอะอะราคามันก็เลย up สูงได้อะเออ ส่วนอะไหล่เงินอะก็จะราคาแบบน้อยลงมานิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบต่างกันสุดขั้วไม่จริงนะ ราคาก็ยังโหดเหมือนกันนะเธอ แต่ถ้าเกิดเพื่อเก็งกำไร ก็เลยซื้อสเปคที่คนมักจะ ชอบ คือใบนี้เนี่ยซื้อมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กะว่าจะเก็บอย่างเดียว ไม่ได้กะมาใช้อย่างเดียว คือกะมาเก็งกำไรด้วย ก็เลยเลือกซื้อสเปคที่ ง่าย basic สำหรับคนมือใหม่อย่างฉัน ก็คือเขาจะมีเขียนกระทู้ไว้เลยนะ ว่ามือใหม่หัดเล่นกระเป๋า Hermes มักจะซื้อสีดำอะไหล่ทอง และเป็น Birkin ไซส์ยี่สิบห้าฉันตรงทุกข้อ ก็มันต้องซื้อ basic ป่ะเข้ากับทุกชุดป่ะถ้าเกิดเป็นสีอื่นสี E-Tube เนี่ยอยากได้ใจจะขาด สีแคร์เนี่ยอยากได้ใจจะขาด แต่ เลอะง่าย ไม่กล้าใช้อีก แล้วจะซื้อมาทำไม ไม่กล้าไม่กล้า ซื้ออันที่ใช้ได้แล้วคิดว่าจะได้ใช้บ่อยขึ้นกว่าปกติ ก็เลยซื้อจ้า มาดูภายในกันดีกว่านะคะ จริงๆอ่ะใบเนี้ยแนนมีโอกาสได้ไปลองถือคือสเปคนี้เลยนะ สีดำ bucket ทองเนี่ยสเปคนี้เลยได้มีโอกาสไปถือมาของเพื่อนคนหนึ่งฉันลองถือเขาตั้งแต่ตุลาใจฉันติดไปเลยอะแบบใจฉันมีใจให้ Hermes ไปเลยอะนี่ภายในคือกว้างมากนะ แกใหญ่มากนะ คือเห็นมันดูเหมือนจะเล็กเหมือนจะอะไรนะ แต่จริงๆน้องใหญ่นะคะพี่สาวไม่เล็กนะคะ วิธีการใช้ Hermes Birkin นะคะ ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะปิดจะเปิดจะปิดจะเปิดรุ่นเนี้ยมันยาก ก็เลยต้องเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ตลอดเลย แล้วเวลาถือก็ถืออย่างนี้ไปเลยนะคะ เนี่ยหน้าตาของชีก็จะเป็นอย่างนี้ คือบางทีบางคนอ่ะอาจจะเคยเห็นที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ก็เลยแบบงงๆบ้างหรือเปล่า แบบอ้าวไม่เห็นเหมือนตอนแรกอะไร มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วย เมื่อน้องไม่ปิดฝาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะน่ารักอย่างนี้ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย คือสามารถใส่ของได้เยอะมากๆอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่านันจะใส่อะไรไปในนี้ได้บ้างนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวใส่ดูกระเป๋า Chanel นะคะ รุ่นนี้เลยนะ น้องถังใส่ลงไปในนี้หนึ่งใบ ไฟที่ฉันต้องมีติดตัวเวลาถ่ายงาน ไม้เซลฟี่ สเปรย์แอลกอฮอล์ ยา ที่ชาร์จแบต หูฟัง อยู่ในใบนี้ได้หมดเลย หมดเลยเธอ น้องไปกับเราได้ทุกที่ทุกแห่งหน แต่แบบข้อเสียคืออะไรปะแค่ยังไม่ใส่ของอะต่อให้คุณ Hermes แจ้งว่าใบเนี้ยหนังโทโกอะใช้แล้วก็เบาเบากว่าหนังยิปซัม หนักตั้งแต่เริ่มฉันก็รู้สึกว่ามันหนักอยู่ดี แต่ว่าก็อะหนังแท้ก็เลยอาจจะหนัก ส่วนอันนี้พอใส่ของเข้าไปอีก หนักหนัก <laughs> เขาใช้คำนี้ว่าหนักหนักเลยนะ จริงๆแล้วอาจจะแบบใส่ในนี้ก็ลิปสติกหนึ่งแท่งกับแบบว่าบัตรประชาชน แล้วก็แอปถือสวยๆเป็น prop ปะ มันต้องแค่นั้นปะไม่งั้นเดี๋ยวน้องพังขายต่อไม่ได้ราคาอีก มาพูดข้อดีข้อเสียของใบนี้กันดีกว่านะคะ เอาข้อดีนางก่อน ข้อดีคือดีไซน์สวย ไปที่ไหนก็โดดเด่นละกัน โดดเด่นมีสง่าราศี ส่วนข้อเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะ ราคาสูงมากๆ ต้องดูแลยิ่งชีพนะคะ เราไม่ได้มั่งได้มีเหลือมากมายที่จะแบบมาทิ้งขว้างนางกับราคาเท่านี้นึกออกปะเออเราก็ต้อง take care feel นางอ่ะเออแล้วมากกว่านั้นก็คือว่าห้ามใส่ของเยอะ ใส่ของได้เยอะนะ แต่ชีวิตจริงห้ามใส่เยอะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะ เดี๋ยวหนังย้วย ตรงข้างล่างข้างตูดเนี่ยจะเป็นรอยเอยอะไรเอยหลายอย่างคือไม่ได้ ต้องดูแล take care feel นาง แล้วนางเนี่ยก็ห้ามโดนละอองฝน ห้ามโดนน้ำห้ามโดนนึกออกปะหนังอะหนังกับความชื้นเป็นศัตรูคู่กันอะคือแบบไม่ได้เลยอะห้าม เอาไปถืออะไรถ่ายรูป แค่นั้น เอ้ยเอาเอาเป็นว่าความสุขเล็กของน้องนีแล้วกันนะคะ ไม่เล็กอะความสุขใหญ่อะอะของขวัญทั้งปีทั้งชาตินะ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะคะ เผื่อใครบางคนกำลังแบบว่าอยากได้ แล้วก็อยากรู้ประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบสรุปเล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไปนะจ๊ะ โอเค ให้ยังไงทางนี้ทางนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเกิดแนนมีใบไหนอีกมาจากแบรนด์นี้ ก็จะมาบอกกล่าวกันให้ฟังอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ